จริงๆมีแนวคิดนี้มามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ อยู่ในผังแม่บท ก็เป็นความต้องการของคนพื้นที่ว่าเนื่องจากพื้นที่ ราชวิถีเนี่ย มีหน่วยงานเกี่ยวกับสาธารณสุขหลายหน่วยครับเช่นมากกว่า สิบสอง หน่วยเนี่ย ก็ การเดินทางข้างล่างพื้นทางลาดเนี่ยทางเท้าเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ เพราะบางช่วงทางเท้าก็แคบแค่หนึ่งเมตรเศษๆนะแล้วมีจุดตัดทางเข้าออกอาคาร จำนวนมาก ก็เลยคิดว่าการทำทางยกระดับเนี่ยก็จะเป็น ทางเลือกอันหนึ่งทำให้คนเดินทาง โดยเฉพาะเดินเดินเท้าเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นกทมก็มีนโยบายสนับสนุนเรื่องการ ให้เป็นเมืองเดินได้เดินดีและน่าเดินอยู่นะครับ
เอ่อจากการ survey นะคะประมาณมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ใช้งานเกือบทุกวันนะคะนั่นคือคุณหมอ บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เอ่อนักศึกษาทางการแพทย์นะคะแล้วก็มีผู้ป่วย กลุ่มเปราะบางค่อนข้างมากนะคะที่เรา survey
มีคณะอยู่ ในเขตนี้ถึงเจ็ดคณะด้วยกัน เราเรียกว่าเป็นพญาไทแคมปัส ก็มีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีคณะวิทยาศาสตร์ คณะสาธารณสุขคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนยังมีคณะเภสัชศาสตร์แล้วก็คณะ ใกล้เคียงกันในบริเวณนี้ทั้งหมดเจ็ดคณะแล้วระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยคนก็ไปใช้เส้นทางถนนโยธี ซึ่งก็เดินลำบากเหมือนกันสกายวอล์กอันเนี้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยพอมีสกายวอล์กขึ้นมาเนี่ยก็จะตัดปัญหา